มื้อสันวันดี ไมค์ ภิรมย์พร เผยภาพอบอุ่นต้อนรับว่าที่ลูกเขยคนแรก หัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ใครก็อยากจะเห็นลูกประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและการมีคู่ครองที่ดีเช่นเดียวกับศิลปินลูกทุ่งรุ่นใหญ่อย่างไมค์ ภิรมย์พรในวัย 53 ปีที่ล่าสุดได้ประกาศข่าวดีเตรียมต้อนรับว่าที่ลูกเขยคนแรกของบ้านหลังจากที่ก่อนหน้านี้เมื่อช่วงต้นปีไมค์ ภิรมย์พรเดินทางไปเยี่ยมลูกสาวที่ประเทศแคนาดาและได้ร่วมเป็นสักขีพยานรักหลังน้องเมย์ลูกสาวคนโตถูกแฟนหนุ่มเซอร์ไพรส์สวมแหวนขอแต่งงานโดยพ่อไมค์ก็ได้เผยว่าเป็นอีกคลิปที่อยากให้พ่อแม่พี่น้องร่วมยินดีกับน้องเมย์ลูกสาวคนโตของผมเองครับทั้งตื่นเต้นตื้นตันและพูดอะไรไม่ออกได้แต่อยากบอกลูกสาวสุดที่รักว่าลูกเลือกอะไรพ่อก็เลือกสิ่งนั้นพ่อรักลูกมากนะล่าสุดวันที่ 14 พฤษภาคมไมค์ ภิรมย์พรได้เปิดบ้านจัดงานบายศรีสู่ขวัญผูกแขนรับขวัญลูกๆทั้ง 3 คนกลับไทยพร้อมกับเป็นการต้อนรับว่าที่ลูกเขยโดยนักร้องดังเปิดเผยว่ามื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีเลยจัดงานบายศรีสู่ขวัญลูกสาวทั้ง 3 คนพร้อมกับต้อนรับว่าที่ลูกเขยเลยครับท่ามกลางแฟนๆเข้ามาร่วมแสดงความยินดีอย่างมากมายขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ